Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกันในช่วง SoundDD
Compare ค่ะ
โอเคนะฮะ เนื่องจากว่าทั้ง 3 รุ่นนี้ได้เปิดตัวกันมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าทั้ง3 Product เนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวเล็ก 1,000 1,200S แล้วก็ 1,500 นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดเนาะ
ค่ะ
เราจะเน้น compare เสียงนะครับ ก็คือการเปิดเพลงให้ฟัง นะครับว่าโทนเสียงแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทดลองทดสอบคุณภาพเสียงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องสายฟ้าบอกถึงความแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะฮะเริ่มจากซับวูเฟอร์ก่อนละกันนะครับ
ค่ะ ตัวเล็กตัวนี้นะคะ ขนาดซับวูเฟอร์นะคะ จะเป็นขนาดที่ 10 นิ้ว
อ๋อ ACS 1000 ก็คือ 10 นิ้วนะฮะวูฟเฟอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะเป็น ACS 1200S นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ
อ๋อ รุ่นกลางตรงนี้นะฮะ sub ขนาด 12 นิ้ว
ค่ะ และพี่ใหญ่สุดเลยนะคะ ACS 1500 นะคะ ขนาดอยู่ที่ 15 นิ้วค่ะ
อ๋อ ก็ไล่เรียงตามไซส์เลยเนาะ
ใช่
ในส่วนของกลางแหลมกันบ้างครับ ในส่วนของกลางแหลมนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจาก ACS 1000 นะครับ ตรงนี้เป็นดอกลำโพงขนาด 3 นิ้วจำนวน 4 ดอกวางเรียงกันนะครับ แบบนี้แบบอาเล่
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของ ACS 1200S นะครับ 3 นิ้ว 4 ดอกเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้คอลัมน์มันจะติดกันนะเป็นรวมกันเป็น 8 ดอก
ค่ะ
ซึ่งรุ่นนี้จะพิเศษหน่อย <laughs> พิเศษในส่วนของการแยกคอลัมน์ตรงนี้ออกเป็นระบบ 2.1 ได้
แยกชิ้นได้ ค่ะ
นะครับ อันนี้ความพิเศษของ ACS 1200S ครับ ต่อมากลางแหลมของพี่ใหญ่บ้าง ACS 1500 นะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเราเอารุ่น 1500 Mark 1 รุ่นแรกมานะครับ
ค่ะ
ดอกนะฮะ ตัวนี้4 นิ้วนะครับ ดอกกลางแหลมเนี่ยจะใหญ่กว่าทั้ง 2 รุ่นนั้น
ค่ะ
นะฮะ 4 นิ้วจำนวน 8 ดอกด้วยกันนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชมมาชมกำลังวัตต์กันบ้างเริ่มจากรุ่นเล็กครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ กำลังวัตต์ของ ACS 1000 นะคะ กำลังวัตต์อยู่ที่ 800 วัตต์ ACS 1200S นะคะ กำลังขับ 1,600 วัตต์ ACS 1500 นะคะ กำลังวัตต์ 1,800 วัตต์ ใช่แล้วค่ะ
ก็ตามไซส์ตามสัดตามส่วนนะฮะ
ใช่ ค่ะ
โอเค ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องน้ำหนัก
น้ำหนัก ตัวแรกนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 16 กิโลกรัม
ACS 1000 16 กิโลกรัม
ใช่แล้ว 16 กิโลกรัมค่ะ
ก็ตึงๆมือหน่อยนะ
ต่อมานะคะ 23 กิโลกรัมนะคะ
โอ
ACS 1200S ค่ะ
้ ก็ตามสัดส่วนของซับวูเฟอร์
ใช่แล้วค่ะ ตัวสุดท้ายพี่ใหญ่สุดเลยนะคะ
พี่ใหญ่
น้ำหนักจะอยู่ที่ 38 กิโลกรัมเลยค่ะนี่
เบานิดเดียว
เบานิดเดียวแต่กำลัง
ที่เหลือหนัก <laughs> โอเคครับ
แต่คุณภาพค่ะล้นๆเลยตัวนี้
ตามสัดตามส่วนของซับวูเฟอร์แล้วก็ดอกลำโพงต่างๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ทราบสเปคเบื้องต้นกันไปเรียบร้อย พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ
But Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now, now, now. It's okay 'cause you're with me now, now, now.
When I lose all control, you're my comfort, my yellow brick road and my rainbow. When I'm in my head and it all hurts, you don't let me go. I've done my share of crying. I know that there is no denying. With you by my side, it'll be okay. Because
Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now, now, now. It's okay 'cause you're with me now, now, now. But even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now, now, now. It's okay 'cause you're with me now, now, now.
When I lose all control, you're my comfort, my yellow brick road and my rainbow. When I'm in my head and it all hurts, you don't let me go.
I've done my share of crying.
I know that there is no denying. With you by my side, it'll be okay. Because
Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now, now, now. It's okay 'cause you're with me now, now, now. But even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now, now, now.
It's okay 'cause you're with me now, now, now.
When I lose all control, you're my comfort, my yellow brick road and my rainbow. When I'm in my head and it all hurts, you don't let me go. I've done my share of crying. I know that there is no denying. With you by my side, it'll be okay. Because
Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now. Even when it's chaos all around, it's okay 'cause you're with me now, now, now. It's okay 'cause you're with me now, now, now.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคุณภาพเสียงของ
ค่ะ
ACS ทั้ง 3 รุ่นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากสัมผัสตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
เชิญที่ไหนครับ
เชิญที่ช็อปหน้าร้านเราได้เลยนะคะ sounddd.shop นะคะ
นี่มีประจำการเรียบร้อยทั้ง 3 รุ่นนะท่านผู้ชม มาทดสอบตัวจริงเสียงจริงว่ากระหึ่มขนาดไหน
ใช่แล้ว
ที่สำคัญที่สุดเลย ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับตัวแรกนะคะ ACS 1000 นะคะ
ครับ
ราคา 18,900 บาทค่ะ
ว้าวไม่ถึง 20,000
ใช่ต่อมานะคะ
ครับ
ACS 1200S นะคะราคาอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ
นี่ก็ไม่ถึง 30,000 อีกอ่ะ
ใช่แล้ว
ครับผม
ACS 1500 นะคะราคาอยู่ที่ 27,900 บาทค่ะ
นี่ก็ไม่ถึง 30,000 นะ โอ้ครับผม ราคากำลังน่ารักน่ารุ้นนะท่านผู้ชม ต้องบอกว่าราคาที่น้องสายฟ้าแจ้งไปก็คือรวมภาษีเรียบร้อย
ค่ะ
ถึงไกลใดบ้าน
รวมส่งแล้วค่ะ
รวมส่งแล้วนะครับ
รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะก่อนจากกันค่ะเน้นย้ำกันทุกครั้งนะคะซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่
SoundDD Shop
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ